และภาษีรถ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ดิฉันในนามสำนักงานขนส่งจังหวัดน่าน ขอน่านในวันนี้ สำนักงานขนส่งจังหวัดน่าน ได้จัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวย ประเภทรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ในหมวดสนใจ ยังสามารถมาลงทะเบียนเพิ่มเติมได้ณห้องประมูลความงดงามทางธรรมชาติ มีความเจริญรุ่งเรือง ได้ชื่อว่าเป็น
ของท้องถิ่นจังหวัดน่าน วันนี้ให้เกียรติมาทำข่าวประชาสัมพันธ์หลากหลายสื่อกันเลยทีเดียวค่ะ และภาพในวันนี้เราก็จะใช้ในการนำไปประชาสัมพันธ์ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และค่ะและสำหรับการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยในหมวดอักษรกชก้าวหน้ามีโชคถูกโฉลกปลอดภัยก็ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านประธาน
นะคะราชการทุกท่านผู้บริหารรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประมูลทะเบียนรถเลขสวยประจำท่านผู้มีเกียรติค่ะจะมีสาวๆนะคะ super lady ทั้งหมดเจ็ดสาวด้วยกันค่ะน้องๆจะอยู่ใกล้ชิดท่านผู้ประมูลนะคะคอยให้บริการให้คำปรึกษาในการประมูลตลอดทั้งวันด้วยเช่นกันนะคะทำความรู้จักน้องๆกันสักนิดหนึ่งนะคะท่านอื่นค่ะที่ไม่ใช่สี่สี่หกค่ะเรามีความต้องการเลขทะเบียนนี้เหมือนกันต้องการประมูลเหมือนกันอยากจะเพิ่มเติมมาได้เลยสามหมื่นเจ็ดค่ะสามหมื่นแปดนะคะสามหมื่นเก้าค่ะสามสี่แปดค่ะแพงไหมยังไม่แพงค่ะสี่หมื่นสี่ค่ะสี่สี่หกค่ะสี่หมื่นสี่พันบาทนับหนึ่งค่ะสี่หมื่นสี่นับสองค่ะไม่มีใครกล้าสู้สี่สี่หกเลยแล้วคะเนี่ยสี่หมื่นเท่าไหร่กันสี่หมื่นห้าสี่หมื่นหกสี่หมื่นเจ็ดสี่หมื่นแปดสี่หมื่นเก้าและห้าหมื่นค่ะล่าสุดนะคะค่ะไม่นึกว่าน่าจะสนุกขนาดนี้นะคะแสนสามหมื่นแปดนับหนึ่งนับแสนสี่ค่ะแสนสี่กับสี่ห้าสี่ค่ะแสนสี่นับหนึ่งค่ะแสน สี่นับสองค่ะแสนสี่แสนสี่หมื่นสองค่ะแสนสี่หมื่นสองค่ะสองห้าเก้าค่ะแสนสี่หมื่นสองค่ะแสนห้าหมื่นบาทเนาะ สามค่ะเลขทะเบียนกชนี้นะคะเราจะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะคะนอกจากป้ายทะเบียนสวยป้ายนี้แล้วปรบมือดังๆเลยค่ะ นี่คือกชแปดแปดเก้าเก้าค่ะจบลงไปในราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเป็นราคานอกจากมีป้ายทะเบียนสวยแล้วยังจะมีของที่ระลึกค่ะนั่นก็คือขันเงินแท้นะคะซึ่งเป็นงาน
คนใจขาดจริงๆเลยนะคะ ใครทำบุญไปเยอะกว่าคนนั้นเป็นคนได้ไปจริง
เดี๋ยวท่านได้ชัยชนะและท่านเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดเลยตอนนี้นับครั้งที่หนึ่งค่ะนับสองค่ะมีไหมคะมีไหมคะคุณบิ๊กคะไม่มีใครอยากจะเป็นที่หนึ่งเลยเหรอคะเนี่ยหนึ่งค่ะแสนสามนับสองค่ะแสนสี่ค่ะห้าหกเก้าค่ะแสนสี่ค่ะตระกูลโฟนี้ท่านที่ยกแต่ละท่านนี้บอกได้เลยไม่ต้องถามไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นดูมือเศรษฐีอีกท่านหนึ่งค่ะท่านใดจะสู้ต่อค่ะแสนห้าค่ะหนึ่งศูนย์สี่ค่ะแสนห้านับหนึ่งแสนห้านับสองค่ะและแสนห้าแสนหกค่ะแสนหกค่ะห้าหกเก้ายังกลับมาสู้ต่อค่ะแสนหกนับครั้งที่หนึ่งแสนหกนับครั้งที่สองค่ะ